โอเคนะครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งนะฮะกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับก็วันนี้เนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์ Japan เขาอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามาให้เราได้รับชมกันนะครับเป็น teaser ดีกว่าเพราะว่าตัวละครยังไม่เข้าวันนี้แต่ว่าน่าจะใกล้ๆนี้แหละเห็นคลิปของโดคังเวิลด์ก็ลงคลิปอะไรรีวิวเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวใหม่อย่าง Super Buu LR นะครับผมแล้วก็นอกจากจะมีตัวละครใหม่เป็น บู LR เนี่ยก็มีพวกตัว EZA เก่าๆอย่างนี้ด้วยนะครับตัว EZA โกเทงฟ้าซูเปอร์ไซย่ากับโกเทงสีแดงตัวเก่านะครับได้ EZA เพิ่ม ก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เขานะครับเซิร์ฟเวอร์เราก็เหมือนจะวันนี้ผมยังไม่ได้เข้าเกมเลยเห็นมีด่าน SBR ใหม่กำลังจะเข้ามาอะไรอย่างนี้ด้วยไงยังไม่ได้เข้าเกมไปทำเลยเลยฮะตอนนี้แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาดูความสามารถของ Super Buu LR ตัวใหม่ด้วยแล้วก็จะมารับชมแอนิเมชันท่าไม้ตายของมันด้วยซึ่งผมเนี่ยเห็นตั้งแต่ตอนไหนแล้วนานและวันนี้แต่ว่าผมไม่ได้ดูนะครับวันนี้ผมจะมาดูทีเดียวคือตอนทำคลิปนี้เลยนะเป็นการดูครั้งแรกมันในตัวนะครับความยาวแอนิเมชันอยู่1นาที10วิน่าจะยาวใช้ได้ก่อนจะไปการผมขอมาส่องหน้าตามันก่อนแล้วกันนะ <laughs> หน้าตาครับนี่คือหน้าตา art ของ Super Buu LR นะมันจะเป็นตัวละครที่แบบแปลงร่างไม่ได้เป็น Super Buu เดี่ยวๆเลย ผมว่า art โอเคอยู่ art สวยเป็นตัวร้ายสีฟ้านะครับ ความสามารถโคตรยาวดูข้างตรงนี้ดิโอ้โหอะไรวะเนี่ย เยอะไปหมดเลยมาเรามาลองดูแอนิเมชันไปพร้อมๆกันนะครับไม่รู้ทุกคนดูไปหรือยังแต่ว่าคิดว่าน่าดูแล้วแหละมา อันนี้ น่าจะกำลังตอนที่รอเวลาใช่ไหม รอนาฬิกาทรายแม่นั่น ปัดทิ้งเลยไม่รอแล้ว ฉากเปิดตัวเนี่ย ไม่คิดว่าเป็นฉากเปิดตัวเลยครับ อันนี้ก็เป็นท่า ปล่อยพลังล้างโลกนะครับผมตีหมู่แน่ๆครับมาทรงแบบนี้ ใส่เข้าไปเต็มๆโอเคตีหมู่ชัดเจนฮะ เป็นตัวร้ายสีฟ้าที่ตีหมู่ได้โอเค อันนี้ท่าแม่ตายใหญ่ปะ ท่าพุ่ง ท่ายิมนาสติกทำตัวเป็นลูกบอลแล้วก็พุ่งพุ่งไปมาพุ่งไปมาฮะ นี่มันบูแดงแปลงร่างแบบเวอร์ชั่นอัปเกรดแอนิเมชันไม้ตายเมื่อนี่ท่าเดียวกันเลยนี่ อันนี้ active ปะเนี่ย ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะที่แน่มีฉากเปิดตัวแล้วอันนี้น่าจะเป็นตอนระเบิดตัวตายปะแบบระเบิดอะ ระเบิดพลังแล้วก็หนีโกฮังอะ ตูม อันนี้ก็ตีหมูปะเนี่ย หรือไม่ ใช้ได้ใช้ได้ผมว่าโอเคอยู่มี3ท่า เมื่อกี้คือ active ใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่าตัวมันมีอะไรบ้างนะ <laughs> ก็ถือว่า โอเคอยู่ผมไม่ใช่แบบเป็นพวกสายชอบวายร้ายอยู่แล้วด้วยไง มันก็พอโอเคผมก็ไม่ได้อะไรกับวายร้ายมากแล้วผมคลั่งไคล้พวกตัวละครดีมากกว่าแต่พูดถึงเรื่องของภาพแอนิเมชันก็โอเคนะสวยดีครับ ไอ้ท่าตอนที่แม่งทำตัวลูกบอลยิมนาสติกอะไรของแม่งพุ่งไปมาแม่งคือท่าบูแดงก่อนแปลงร่างเลย พอชื่อมันซ้ำกับไอ้ซูเปอร์บูตัวสีแดงที่มันได้ EZA ช่วง8ปีใช่ป่ะ ชื่อมันซ้ำกันแต่ผมว่าไอ้ปัญหาเรื่องชื่อซ้ำมาไม่น่าจะมีปัญหาใหญ่เพราะว่าไอ้ตัวบูแดงแปลงร่างมันเป็นตัวละครที่แบบมันไม่ได้อยู่ในร่างซูเปอร์บูนานอยู่แล้วครับมันอยู่แค่แป๊บเดียวก็แปลงร่างเป็นร่างอื่นอะไรเงี้ยผมเลยมองว่าเขาเอา LR Super Buu เข้ามาเนี่ยเป็นซูเปอร์บูแบบเดียวๆเลยแปลงร่างไม่ได้อะก็ถือว่าช่วยให้ทีมพวกบูทีมมาจินพาวเวอร์มันเก่งขึ้นนะ เพราะว่าซูเปอร์บูแบบเดียวๆจริงๆอ่ะที่เป็นเดียวๆมาให้เลยเก่งๆอ่ะมันไม่ได้มีเท่าไหร่นะครับดังนั้นตัว LR นี่แหละจะมาทำหน้าที่ตรงนั้นเป็นซูเปอร์บูที่เก่งที่สุดในเกมแน่นอนเพราะมันตัวละครใหม่นั่นเองฮะเป็น LR ด้วยผมชอบตอนมันระเบิดพลังนี่แหละหน้าแม่งโคตรโรคจิตเลยน้ำลายไหลเลย จะถือว่าเป็นวายร้ายดีเนาะดูดิเส้นเลือดปูดเต็มไปหมด สวยนะเนี่ยดูไปดูมาก็สวยนะภาพเนี่ย ไอตอนที่แม่งเบ่งพลังเนี่ยใช้ได้เลยฮะ ดีดีดีได้อยู่ชอบคราวนี้เดี๋ยวมาลองดูความสามารถกันนะครับผมเครดิตก็คนเดิมเลยเนาะอันนี้นี่ โกเรสนะครับผมมาเรามาดูความสามารถกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นก็คือตัวของ Super Buu L อันนี้คือ stat ที่เขาไม่ได้อัพพลังเลยป่ะเนี่ย ถ้าไม่ได้อัพถือว่า stat ดูดีมากนะเพราะได้แบบว่าคุณไม่ได้เดินกระดานแล้ว stat เป็นอย่างเงี้ย 14,000 16,000 9,000 ถ้าอัพกระดานเป็น 55% ก็ HP ประมาณ 16,000 ได้ATK 18,000 Defense 11,000 นะครับ ถือว่าดูโอเคมากๆสำหรับ 55% นะ stat ของมันโอเคคราวนี้มาลองดูความสามารถกัน นะครับความสามารถผู้นำก็นำให้กับบูซาก้ากับไอ้แคทเฮเวอรี่อีเวนต์แคทของโกฮังฟ้าใช่ไหมคีบวก4ทุกอย่างบวก 150% คุณเป็นตัวละคร LR ปกติใช่ปะ น่าจะเป็น LR มันจะเป็นตู้ LR เหรียญเหลืองใช่ไหมเนี่ยทรงอย่างนี้เนี่ยผู้นำ150อะ เรารู้อยู่แล้วว่าผู้นำ150มันคือตัวละคร LR ปกตินะครับผม ไม่น่าจะเป็นเหรียญเขียวน่าจะเป็นเหรียญเหลืองตู้เหรียญเหลืองจะกลับมาอีกครั้งอย่างนั้นเหรอตู้เหรียญเหลือง comeback เหรอถ้าไม้ตาย12คีเป็นท่านั่นนะเป็นท่ายิมนาสติกเหรอ แต่ที่มันโชว์ในท่าไม้ตายคือมันโชว์ท่าล้างโลกก่อนนะแล้วก็ท่าที่2เป็นท่ายิมนาสติกไม่รู้ว่ามันย้อนแย้งกันหรือเปล่าหรือว่าเขาตั้งใจทำอย่างนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่าไม้ตายเล็กเป็นการเพิ่ม ATK Defense 30% 1 turn แล้วก็ Greatly Lower Defense ศัตรูแค่นี้เลยไม่ได้มีอะไรเยอะที่แบบดูเด่นดูดีท่า18คีก็เป็นอันเนี้ยเป็นท่าที่มันปล่อยพลังล้างโลกนะครับATK Defense บวก1 turn 30% ตี mega แล้วก็ตีหมู่ได้มีโอกาส stun ศัตรูนะครับโอกาส stun medium chance ก็คือสามารถ stun หมู่ได้นั่นเอง ก็ใน SPR น่าจะดูเดือดนะครับส่วนความสามารถ passive มาลองดูกันว่า passive ของเจ้าบูตัวนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับฉากเปิดตัวมีฉากเปิดตัวได้รับคีบวก5 ATK Defense บวก 120% เป็นเวลา4 turn ใช่ไหมตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่เริ่ม turn มาเลยอ่ะก็คือมันจะเปิดฉากเปิดตัวให้เองไม่ต้องทำเงื่อนไขอะไรทั้งนั้นมันจะแค่แบบอยู่จำนวนเวลา4 turn แรกจะเก่งนั่นเองเหมือนหยำฉาเลย4 turn แรก ฉากเปิดตัวเก่ง4 turn แรกมึงเป็นหยำฉาปะเนี่ยฮะแล้วความสามารถต่อไปคือบูจะมีการตั้งต้น ATK Defense 120อ่ะฮะบวก ATK 30% เมื่อโจมตีเมื่อมีเลือดที่ 30% หรือว่ามากกว่า ถ้าเลือดมากกว่า 30 ได้ ATK เด้งอีกอันนี้เป็นการได้ ATK เด้งแบบนับก้อนแยกด้วยนะนับทีหลังอะเมื่อโจมตีอะ แล้วก็มันจะบวก ATK อีก 30% เมื่อโจมตีถ้าเกิดมีเลือด 60% หรือมากกว่าเมื่อกี้คือ 30 อันนี้ก็คือเลือด 60% ก็ง่ายคือมันจะเก่งตอนมันเลือดเยอะอะไรครับต้องเก่งแบบต้องเลือดเยอะมาสัก 60% 70% จะได้ตีแรงกันเต็มที่อะไรแบบนั้นก็ว่ากันไปถ้าเลือดต่ำกว่า 60 ก็จะตีเบาลงมาประมาณนั้นฮะมีการบวก ATK Defense 30% เมื่อโจมตีเวลา HP ที่ 90% หรือมากกว่า โอ้โหงั้นก็คือถ้าอยากให้มันแรงเต็มที่อ่ะก็ต้องเปิดมาห้ามโดนแตะตัวเลยแบบเปิดมาเธอแรกยิงเลยอ่ะอันนั้นจะเป็นเธอที่ว่าตีแรงเต็มที่แหละ นะ เป็นตัวละครที่โผล่มาจะเก่งได้เต็มที่แบบไม่ต้องอะไรมากเลยด้วยอันเนี้ย แต่ว่ามันจะเก่งเต็มที่ก็คือเก่งเต็มที่ตอนแรกจริงพอเวลาผ่านไปเลือดต่ำมันก็ไม่ได้แรงเต็มที่และอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่าไม่ต้องบิวอะไรมากมายแค่เปิดมายิงไปเลยเต็มที่สบายครับ มีโอกาส great chance ในการติดการ์ดได้ด้วยนะตัวนี้ฮะโอกาสในการกราดถือว่าให้อภัยได้สำหรับผมเพราะมันเป็น great chance ถ้าเป็น high chance เนี่ยจะเริ่มทำแม่งทำแม่งแล้ว high chance หรือว่า medium chance อะไรอย่างเงี้ย มันแบบไม่อยากจะฝากอะไรกับโอกาสครึ่งๆเท่าไหร่แต่ great chance ผมว่ามันจะติดส่วนใหญ่แล้ว great chance จะ 10% น่ะถูกปะล่ะในการกาดนะครับก็เหมือนกับความสามารถของบูแดงในร่างบูฮังเลยที่มันได้ ECA ไปแล้วโอกาส great chance ในการกาดใช่ไหม ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ มันจะสามารถติดการ์ดได้แน่นอนเหรอการ์ดทำงานแน่นอนถ้าเกิดว่ามีบูซาก้าหรือว่าฟิลไฟเตอร์ category เป็นศัตรูหรือว่าอยู่ใน turn อ๋อเป็นศัตรูถ้าเราเจอศัตรูในประเภทของพวกบูซาก้าฟิลไฟเตอร์อะไรเงี้ยบูก็จะติดการ์ดได้เลยแบบไม่ต้องอะไรมากนะครับ ไม่ต้องรอลุ้นโอกาส 10% แค่มันเจอพวกนี้มันติดการ์ดแน่นอนนะครับก็นะว่าการันตีได้อยู่แต่แบบ เราไปเล่นด่าน red zone ส่วนใหญ่ red zone มันเป็นด่านพวกตัวร้ายไง มันจะมีเหรอพวกแบบ ตัวร้ายในบูซาก้าไม่มีเลยใช่ไหมใน Red Zone อ่ะมันจะมีแค่ไอ้ซูเปอร์17ที่อยู่ในแคทฟิลไฟเตอร์ไงก็ยากอยู่ดีนะฮะแล้วก็เขาจะทำการตีเบิ้ลธรรมดาซึ่งมีโอกาสที่ 50% ในการติดเป็นท่าไม้ตายภายใน turn ถ้าเกิดว่าติดการ์ดถ้าเกิดว่าเราโดนโจมตีขนาดที่ว่าติดการ์ดอ่ะ เราโดนตีดักหน้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถที่จะตีเบิ้ลได้นั่นเอง นะครับเป็นโอกาสในการตีเบิ้ลไม้ตาย high chance นะแต่ว่าเบิ้ลธรรมดาเบิ้ลแน่นอนอยู่แหละ ความสามารถต่อไปก็คือเหมือนว่าตัวละครนี้จะได้รับ ATK บวก 100% นะครับเมื่อตัวละครนี้โดนโจมตีได้รับการโจมตีเหมือนกับพวกบิวป่ะแบบโดนดักหน้าแล้วตีแรงขึ้นประมาณนั้นคิดว่าน่าจะใช่แต่ผมยังไม่ชัวร์ 100% ว่าถูกหรือเปล่าที่ผมพูดมานะครับ แต่จะประมาณนั้นแหละโดนตีแล้วตีแรงขึ้นโดนโจมตีเสร็จปุ๊บตัวเองจะเก่งขึ้นนั่นเองความสามารถสุดท้ายแล้วครับตรงนี้ครับบูจะได้คีบวก1แล้วก็ defense บวก 20% ต่อการโจมตีที่ได้รับยิ่งรับตีนบ่อยยิ่งเก่งนั่นเองเต็มที่ก็คือคีบวก7 defense บวก 140% เป็นตัวละครที่มีเปอร์เซ็นต์ให้เยอะมากเลยคือถ้าแม่งเลือดประมาณ 90% หรือมากกว่าที่ผมบอกไปถ้ามันเลือดเต็มตอนแรกๆอ่ะและแม่ง ลุยเลยอ่ะคือมันจะเก่งดังนั้นเต็มที่เลยเว้ยทั้งแบบพลังโจมตีมันจะแรงเต็มที่แต่มันเลือดเต็มมากกว่า ส่วนเรื่องพลังป้องกันนี่ก็ มันก็จะอ่อนลงตอนช่วงหลังจากเข้า turn ที่5นะครับจากฉากเปิดตัวนั่นเองพอเอฟเฟกต์เปิดตัวหมดไปก็ จะอ่อนลงมา ก็ เก่งดีเก่งไวนะครับเก่งไวแล้วไม่รู้ว่าพอมันหมดครบ4 turn ฉากเปิดตัวหายไปอ่ะมันจะยังโอเคอยู่ขนาดไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวจบคลิปนี้หลังผมทำคลิปนี้เสร็จผมจะไปลองส่องดูว่าในคลิปรีวิวตัวละครนี้มันเป็นประมาณไหน อยากรู้เหมือนกัน นะฮะต่อไปนะครับ Active Skill นั่นเองนะ Revenge Death Bomber <laughs> เป็น Active จริงๆด้วยไอ้ที่มันระเบิดตัวนะครับสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อ ผ่านเวลาไป5 turn หรือมากกว่าเนาะแล้วก็HP มีอยู่ 60% หรือว่าต่ำกว่านั้น นี่คือเงื่อนไขเดียวใช่ไหมมีแค่เงื่อนไขเดียวอย่างเดียวก็คือผ่าน5 turn แล้วก็ เลือดต่ำโอเค เนาะ ถือว่าทำแอบทำยากไหมเลือดต่ำกว่า60แล้วก็ผ่านไป5 turn มันไม่ได้เป็นเงื่อนไขที่ว่าทำยากขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทำง่ายๆผมว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นรู้สึกนะครับเอฟเฟกต์ก็คือเป็นการโจมตีแหละ Ultimate Damage heal เลือด 40% แล้วก็ ยกเลิก action ศัตรู1ครั้งด้วยโอ้ดีนะถึงแม้จะไม่มีคีอะไรมาให้ก็เถอะแต่ว่ามันเป็น active ที่ว่ากดใช้เพื่อแบบ เพื่อช่วยให้ทีมแม่งกลับมาเลือดเด้งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ แถมยังสามารถตัด action ศัตรูได้ด้วย ถ้าเป็น 55% นะ active มันจะเบาแน่นอนเพราะว่ามันตีคีหรือว่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไง จะได้แค่ฮิวเลือดแล้วก็ damage นิดหน่อยแล้วก็ได้ตัด action ผมถือว่ามีประโยชน์ดีนะไอการตัด action เนี่ยประโยชน์มากๆเลยแล้วก็การ heal เนี่ยคุณภาพดีผมว่า active ของบูตัวนี้มีคุณภาพดีที่ว่ามันสามารถช่วยเหลือทีมได้นะครับช่วยเหลือคือไม่ใช่ช่วยการซับแบบซับ ATK Defense อะไรประมาณนั้นมันซับให้ทีมมันเลือดเด้งได้มันทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นจากการตัด action ศัตรูนั่นเองนับว่าดีใช้ได้เลยครับ นะ มันทำให้ทีม Majin Power เก่งขึ้นแน่นอนนะการมาของตัวนี้ผมบอกเลย ส่วนเรื่องลิงก์ก็ ไม่ได้มีลิงก์ Big Bad Boss นะบู Super buu เนี่ยไอตัวบูตัวนี้ไม่ได้มีลิงก์ Big Bad Boss นะมันจะไปอยู่ที่ตัวของพวกบูฮังซะมากกว่าใช่ปะ เพราะว่าอย่างบูเทงก็ไม่ติด Super buu ไม่ติดนะจริงๆแล้วอ่ะผมไปดูมาอยู่ Super buu ตัวอื่นก็ไม่มี Big Bad Boss ใช่ไหม นั่นแหละอย่างไอ Super buu แดงมันมีเพราะว่าน่าจะเป็นร่างแปลงมากกว่าที่มันมีร่างแปลงหลายร่างก็เลยมีนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงของแม่งระบบเกมอะจะไปอะไรหาคำตอบมากก็ไม่ได้ เกม Dokkanbattle มันก็อะไรของแม่งอยู่แล้วปล่อยไปเถอะนะครับก็ถือว่าดีถือว่าดีอยู่สำหรับผม ก็ ดีก็จริงแต่มันคือตัว LR ปกติอะผมก็ไม่รู้ว่าจะไปทุ่มทุนเปิดทำไมอะเนาะรอได้รออะไรอย่างนี้ดีกว่าได้มามันก็ดีทำให้ทีมบูเก่งขึ้นนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าทีมบูมันจะเก่งขึ้นมามันยังเล่นได้ สบายอยู่หรือเปล่าจากการมาของตัวนี้ตัวเดียวก็คงไม่อะผมว่า ก็คงอาจจะลำบากอยู่บ้างในตัวละครตัวเพื่อนอื่นๆนะครับ ก็หวังว่าในอนาคตอาจจะมีกิจกรรมบูซาก้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็ต้องทำ LR บูเด็กมาสักทีนะ <laughs> ตอนผมเห็นเล่นครั้งตอนผมเห็นครั้งแรกวันเนี้ยเขียนขึ้นมาเลยข้อความ LR บู LR บูเฮ้ย LR บูเด็กเหรอเข้ามาดูไอ้เหี้ย LR Super บูปกติจบเลยฮะ คือต้องบอกว่าคนผู้เล่นในเกมเนี่ยเขาอยากได้ LR บูเด็กกันอยู่แล้วเว้ยแล้วอันเนี้ย ก็ยังไม่มี LR บูเด็กมาแต่มี LR Super บูมาก่อน <laughs> ก็หวังว่าจะมีบูเด็กมาสักทีหนึ่งที่เป็นแบบ ขลังๆเทพๆเลยอะ ตอนนี้ปัจจุบันบูเด็กที่มันเก่งจริงก็คงเป็นบูแดงนะครับ มันก็แบบเก่าไปแล้วด้วยไงก็ยังพอเล่นได้แต่แบบอยากได้ LR บูเด็กอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละรอต่อไปครับถือว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความเห็นยังไงกับตัวละครของ Super Buu LR มาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมขอไปดูคลิป2ก่อนแล้วกันว่ามันเก่งขนาดไหนนะคิดว่าความเห็นผมนะผมว่ามันต้องปวดเส้นทางสักหน่อย เพราะว่าอันนี้คือมันอย่างที่เราพูดกันเลยในพวกความสามารถอย่างพวกโบแจ็ค LR ECA อ่ะ สังเกตเลยว่ามันไม่ได้มีคีมาให้แต่มันยังดีที่มันมีเบิ้ลมาให้นะอันเนี้ยมันมีเบิ้ลมาให้ มันมีเบิ้ลกับพลังเปอร์เซ็นต์หลายอย่างมากพลังเปอร์เซ็นต์มันเยอะแต่ว่ามันขาดการตีคีอะสิใช่ไหมจากที่ผมดูมามันตีคีไม่ได้ และเป็นสีฟ้าเลยครับสีฟ้าก็ จากกระดานดั้งเดิมมาให้ก็เป็นเบิ้ลได้ไง ดังนั้นถ้าเป็น 55% เนี่ยคุณจะไม่สามารถตีคีได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใส่ skill off อะไรแบบเนี้ย ก็เลยคิดว่านั่นเลยฮะต้องปลด ทางสักหน่อยถึงจะได้เก่งเต็มที่นะครับผม แต่จริงๆถ้าเล่นแบบปกติก็ไม่ต้องปลดก็เล่นได้แล้วเอาจริงแล้วอ่ะผมแค่บอกว่าปลดทางมันถึงได้เต็มที่แค่นั้นเองนะครับไม่ปลดก็เล่นได้ดีอยู่แล้วของมันคิดว่านะครับ ตามนั้นแหละคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย